ก็ตายตายแต่หญ้าอีหลีเดะ อันหมู่ต้นไม้ป่าบ่ตาย
ขีดใส่บ่ต้นไม้
บ่ตาย
สิใส่เบิดบ่เป็นหยัง ตายแต่หญ้า
มันบ่ค่าญาติ
หญ้าคาก็ยุบหญ้าตีนเป็ดหญ้าเครือก็แต่ว่าหญ้าเครืออั่น เคียเหนียวเหนียวมีดฟันบ่เข้าครับ มันสิว่าสิบ่ตาย
มีหาเที่ยอันหนึ่งมันไปสองงานสามงานพุ่นหลายยาวๆ
เออ อันเคียงตัดหญ้าบ่เข้านั่นแหม หญ้าเคียนั่น
มัน
ฉีดยา
จักเหงามันอยู่ไส
ผมตั้งพ่นใส่นั่นน่ะพ่นใส่เลยพ่นแบบอัด
ไอ้ที่มัน ใบมันติดกางเกงเราน่ะนะ แม่นบ่ บ่แม่น
อือๆอันนั้นมันเป็นต้นต้น
อ๋อไอ้ที่มีหนะไอ้มีอิหยังเกาะ
มันเป็น เครือเป็นพุ่มเลยแหละ
เออ
เหมือนถั่วเป็นพุ่มไอ้นั่นน่ะ
ค่อยๆ ไฟฟ้าจะใส่อะไรอ๋อจะใส่อันนี้เหรออ๋อ
ยางบ่เคยโดนปุ๋ยเคมีจักเทื่อ
ระวัง อาจจะขึ้นอีกเหรอครับ
สนาม
ใส่น้ำ
ลองใส่เบิ่ง
มีอันเนื้อผสมบ่คะเนี่ยหรือมีแต่ปุ๋ยอันอย่างเดียว
บ่ หมู่เขาผสมไปแล้วก็มีแต่มันแพง
สนามอีก
ผมบ่เอาเงินบ่ถึง แต่อันนี้ก็ยังได้เติม
ฮะ
โอ้จนน้ำมันบ่ได้เติม
สนาม
จะเอาอีก
ใช่
ให้แม่ตากตรงไหนอ่ะ
จะ
เกือบมันออกดูเอาเกือบมันออกดู
ตุ้งแต่ละ
นั่นแหละอันเนี้ยให้แม่ตากตรงไหน
นะกระโดด
เกือบมันเอาออก
บล นะ
มันสิให้
จังไหน